ก็สวัสดีชาวซีลออนไลน์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับพวกเราเช่นเคยช่อง Meetnight นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ สายเวทนะครับ เป็น Icewizard นะครับ ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำของที่สวมใส่วิธีการเล่น และวิธีการลงดันนะครับ ว่าควรเล่นยังไงและอัพ status ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคครับมาในอันดับแรกเลยเรื่องของ skill Icewizard นะครับ อย่างที่รู้ อาชีพ Ice Wizard นะครับ เป็นอาชีพที่ยิง skill ไว รองจาก Archer เลยก็ว่าได้ และมี damage ที่สูงมากอยู่พอสมควรนะ เป็นอาชีพนี้ และเป็นอาชีพที่เป็นได้ทั้ง damage และ support ไปในตัวนะครับ skill Icewizard นะครับเหมาะกับการเลเวลและลงดันก็ส่วนใหญ่ และมาในส่วนของ skill นะครับ ส่วนเรื่องของการอัพ skill นั้นนะครับ อัพตามนี้เลยก็ได้ และ Icewizard นะครับ เราจะเอา skill ของไฟวิมาช่วยเล่นในการ combo นะครับ จะเป็นการลดเกราะทั้ง 2 skill ข้างบนเลย และ skill Mana Shield นะครับ อันนี้อัพเป็นทางผ่านพอนะครับ ยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว และต่อมาก็เป็น Blink เลย สังเกตว่าการอัพไฟมาช่วยนั้นมันเป็นการ combo skill คู่ จะเป็น skill Hellburn บวกกับ Meteor ถ้าอัพเต็มก็จะลดเกราะอยู่ที่ 50% เลยนะครับ เรียกได้ว่าจะเสริม damage ให้กับเราในการยิงและปาร์ตี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และ skill ส่วนของน้ำแข็งนะครับ อัพไว้แต่แถวบนก็พอ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมลง skill นะครับ ส่วนมากจะเป็นหมู่ทั้งนั้นเลย skill น้ำแข็งแถวบนจะช่วยในการลด damage ของ monster หรือบอสได้ถึง 30% เลยนะพอใช้ในการลงดันและเคลียร์มอน แล้วก็เวลมากกว่านะครับใน Icewizard ส่วน skill passive ที่สำคัญเลยคือ skill Freeze มันเป็น passive ที่ช่วยได้ดีมากเลยของ Icewizard นะครับ ส่วน skill ที่เหลือนั้นก็อัพไปตามนั้นเลย ส่วน skill class 2นะครับ อันดับแรกแถวแรกเลยจะเป็น skill เดี่ยว ให้อัพเต็มทั้งหมดเลยครับ และ skill ที่ทำ damage ได้ว้าวมากๆเลยในสายคลาส2นี้จะเป็น skill Mega Freeze มันเป็น skill เป้าหมายเดี่ยวที่แรงมากๆเลย ส่วน skill แถวที่ 2 ของคลาส2ด้านล่างนะครับ อันแรกเลยเป็น skill เสริมเกราะและ skill หมู่ ในแถวที่ 2 ผมก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ก็แค่อัพไปตามนี้เลย แล้วอีก skill นึงคือ skill Shield Upgrade นะครับ ลงไปแค่ 4 พอนะ แล้วทำ option skill เอานะครับ เพราะว่ามันใช้แต้มเยอะและเปลือง point มากๆ ส่วน skill ไหนที่ไม่เต็มหรือขาดเหลืออะไรก็ไปทำ option skill เสริมขึ้นมาก็ได้ครับ และต่อมาเป็นส่วนในเรื่องของเซตนะครับ เซตผมจะแยกเป็น 3 rank ด้วยกัน อันดับแรกเป็นเซตเงิน XG บวก 10 ถึง 12 นะครับ แนะนำให้เป็นเซตนี้เลย เพราะเซตนี้มีเปอร์เซ็นต์รับเพิ่มขึ้นมา 64% และมี damage เพิ่มขึ้นมา 22% เรียกได้ว่าเยอะมากเลย อย่างที่เห็นพอใส่แล้วเปอร์รับเพิ่มมาจาก 75 เป็น 100 เปอร์เลยนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ลุกจะลดลงจาก 176 เหลือ 156 นะครับ ถ้าเปรียบกับเซต V2 แล้ว อันต่อมาครับเป็นเซตใหม่ 271 นะครับ จุดเด่นชุดนี้อยู่ที่ช่วยเพิ่มค่าพลัง CP และค่าป้องกันที่สูงนะครับสำหรับคนที่ต้องการ CP ก็สามารถใส่เซตนี้ได้ โดยชุดพวกนี้ผมจะใส่แค่เดิมๆพอนะครับ เอาแค่ค่าพลัง CP แต่ถ้าใครที่อยากจะอัปเกรดขึ้น G DG XG อันนี้ต้องใช้งบที่สูงกว่าเซตทั้งหมดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อแลกมากับค่า status ที่พวกผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะแรงที่สุดหรือเปล่านะครับในตรงนี้ และสุดท้ายนะครับ อันต่อมาเป็นเซต V2 ตรงนี้จะเป็นเซตที่ค่าเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีสูงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ และได้ค่าความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาด้วย แต่ก็แลกมากับค่าพลังป้องกันที่ค่อนข้างต่ำ จึงเหมาะกับอาชีพที่ยิงไกลอย่าง Icewizard หรืออาชีพอื่นก็สามารถใส่ได้ พวกสาย support damage ถ้าใส่เซต V2 เซตนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆ ใครที่ชอบเซตแบบไหนก็ลองหาใส่กันดูตามงบประมาณที่ตัวเองมีได้เลยนะครับ และอันต่อมาในเรื่องของ status ครับผม ตอนนี้ที่เล่นหลักๆ ก็จะแบ่งเป็น 3 สายด้วยกันนะครับ อันแรกเลยที่เล่นก็คือจะเป็น Wis ล้วนนะครับ เหมาะกับคนที่ใช้พลัง CP ในการลงดัน 271 และจัดอันดับ ranking ส่วนเรื่อง damage ให้ทำจูนประดับหรือ Arcane Stone เพื่อที่จะมาทดแทน damage ที่หายไปนะครับ แต่ช่วงเลเวลหลังๆ ก็จะเน้นอัพสายนี้กันส่วนใหญ่ เพราะการลงดันชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จะใช้ค่า CP ที่สูงขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ สายต่อมาจะเป็น Int ล้วนนะครับ สายนี้จะเวลกันในช่วงเลเวล 100-200 นะครับ ข้อดีของสาย Mage ก็คือไม่ต้องมี buff แม่นก็ตีโดนนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเน้น Int ล้วนเน้น damage เพื่อที่จะปิดมอนไปเลย ส่วนถ้าลง candy ถ้ามีพระช่วยก็ลง Int ล้วนไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากไม่มีก็ต้องลง Vit กับ Int นะครับ เพิ่มขึ้นมาช่วยในการเลเวลนะครับ และอาจจะหายากระต่ายหรือยาแปลงร่างช่วยในการปิดมอนให้ไวขึ้นด้วยนะครับในช่วงนี้ และสุดท้ายนะครับเป็นสาย Vit กับ Luck สายนี้เหมาะกับการเล่นแบบ solo player นะครับ และเก็บเลเวลใน map ใหม่ ช่วงที่ผมเก็บเลเวลก็อัพสายนี้แหละครับ เพราะมอนจะตีไม่ค่อยโดนสำหรับปาร์ตี้ที่มีพระยัง buff ไม่ค่อยแรงมาก สายนี้จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น เพราะการอัพ Luck นี่แหละครับ จะช่วยเพิ่มอัตราการหลบหลีกทำให้ยืนได้นานขึ้นนะครับ ส่วนใครที่มีวิธีเล่นที่นอกเหนือจากนี้หรือมีวิธีเล่นอื่นๆ ก็สามารถแบ่งปันวิธีการเล่นได้ โดยคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาลงดัน 271 ด้วยเซต V2 กันนะครับ ที่บอกไปว่าแรงที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า damage จะแรงอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ และการลงดันเทคนิคในการลากมอนนะครับ ก็คือผมจะใช้ skill class 1 ซึ่งจะเป็น skill ที่ cooldown ไวและยิงไวนะครับ ใช้ในการลากมอนควบคู่ไปกับ skill blink นะครับ จะทำให้ลากมอนได้ดีและไวขึ้นครับ และเมื่อรวมมอนได้แล้ว ก็ใช้ skill หมู่ในการตี ก่อนตีเน้น skill stun ก่อนแล้วค่อยลดเกราะครับ จะทำให้การยิง skill ครั้งต่อไปของเราแรงขึ้นนั่นเอง อย่าง combo skill Hellburn กับ Meteor ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคครับมาถึงห้องบอสกันแล้ว ผมจะ test damage จากเซต V2 ให้ดูกันว่า Icewizard พอที่จะสู้อาชีพอื่นได้ไหม และการ test ครั้งนี้นะครับผมจะกดยาทุกอย่างและแปลงร่างด้วย และพระช่วย buff Holy Magic และมีไฟวิในการช่วยลดเกราะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะขึ้นสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ โดยผมจะยิง skill เดี่ยว ชื่อ skill ว่า Mega Freeze นะครับ และมาแล้วนะครับ ดอกแรกก็ไปเลยครับ 80M นะครับ ตามมาติดๆกับดอกที่ 2 79M โอ้โหแรงมากๆนะครับ และดอกที่ 3 มา 78M โอ้โห Icewizard เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เดือดมากๆอาชีพหนึ่งนะครับ หลังจากที่ skill ปรับคีขึ้นมาเนี่ย skill นี้แบบว่าเดือดมากๆ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับในตรงนี้ แล้วซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป test อีก 2 เซตก็คือเซตเงินกับเซต271 ใหม่นั่นเอง ซึ่งผมจะไป test อีกตัวหนึ่งก็คือกระต่ายนะครับ ตัวนี้น่าจะยิงไม่ถึงตรงที่ว่าธาตุไม่ตรงกันนะครับ แล้วผมจะใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมกับ skill เดิมเลย Mega Freeze นะครับ มาครับเซตแรกก็เป็นเซต271 นะครับ เรามาดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ 42 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ damage แล้วเซตต่อมานะครับ ก็เป็น V2 แล้วกัน แล้วก็หัวกว้างธาตุไม่ตรงจะยิงอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยโอเค 54 ล้านก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถ้าธาตุตรงก็อาจจะยิงแรงกว่านี้ ไปเป็นเซตเงินนะครับ ก็อยู่ที่ 49M พอเรียกได้ว่าพอๆกับ 271 เลยนะ ในเซตเงินกับเซตใหม่เนี่ย ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะหาเลือกใส่เอาละกันนะครับ ในเรื่องของเซตอยู่ที่งบประมาณของทุกคนด้วยที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับผม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วกับ Icewizard นะครับ เพื่อนๆชอบเซตไหน หรือชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะครับ หรือใครมีวิธีเล่นใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วส่วนคลิปหน้าจะเป็นอาชีพอะไรนั้นก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้คนตัดคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอาชีพอะไรนั้น รอติดตามได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ